สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนที่ติดตามครับ ผมศรีศักดิ์สุวรรณมาครับ และนี่คือช่อง YouTube ลูกชาวนานักล่าฝันนะครับ โอเค วันนี้ผมมารีวิวหนึ่งตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งของ ท้องถิ่นนะฮะที่น่าสนใจและผมคิดว่าการเปิดสอบรอบถัดไปเนี่ยนะครับ ไม่รู้แหละว่าตอนไหนตำแหน่งเนี่ยคนจะสนใจเยอะ คนจะสอบเยอะและ จะรับเยอะด้วยนะครับ เพราะว่าตำแหน่งเนี่ยจะต้องมีอยู่ในทุกๆอปทนะผู้คุณคิดดูว่าอปททั่วทั่วประเทศอ่ะมันมีกี่แห่งอ่ะมันมีเป็นพันๆแห่งอ่ะนะครับ โอเค ผมให้ดูก่อนว่าตำแหน่งนี้คือนักวิชาการตรวจสอบภายใน เมื่อตอนที่ผมสอบปี หกสิบ เอามาให้ดูก่อน ตำแหน่งนี้รับ ห้าสิบ อัตราถือว่าเยอะมาก นะครับ อันนี้คือตอนข้อมูลปีเก่านะ ไม่ไม่ต้องมาสนใจให้ดูเฉยๆนะครับ คราวนี้เรามารีวิวตำแหน่งนี้ก่อน ใครสนใจตำแหน่งนี้ คอมเมนต์หน่อยว่าสนใจนักตรวจสอบภายในนะครับ หรือว่าใครสนใจตำแหน่งอื่นนะเม้นไว้ได้เดี๋ยวผมทำคลิปให้นะฮะโอเค เรามาทำความเข้าใจตำแหน่งนี้ก่อน ตำแหน่งนี้เนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า นักวิชาการตรวจสอบภายใน ย้ำครับ นักวิชาการตรวจสอบภายในนะลักษณะงานของเขาคืออะไรครับ เป็นลักษณะงานเหมือนว่าไป ตรวจสอบควบคุมดูแลการปฏิบัติงานของของหน่วยงานต่างๆ เอ๊ะบางคนมองเอ๊ะ เหมือนไปจับผิดหรือเปล่า เหมือนไปจับผิดเขาไหมว่าทำผิดนั่นนี่แล้วมันจะมีผลกระทบต่อตัวเราไหมเพราะว่าเราเป็นเหมือนผู้ที่จะไปจับผิดเขานะครับ ผมเคยทำงาน กับเพื่อนที่เป็นนักตรวจสอบภายในนะ ผมก็ถามเขาเขาบอกว่าจริงๆงานตรวจสอบภายในเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราไปจับผิดเขานะ มันเป็นการไปสอดส่องดูแลนะครับ แล้วลักษณะที่ว่าอะไรที่เขาจะทำผิดจะทำออกนอกลู่นอกทาง เราไปช่วยเขาดูไปช่วยเตือนช่วยอะไรเขานะครับ ไม่ใช่เป็นการไปจับผิดใดๆทั้งสิ้นนะ เป็นการเหมือนไปช่วยกันนะช่วยช่วยกัน นะครับ ประมาณนี้อ่ะ ลักษณะงานว่าไปตามเอกสารก่อน อันนี้ระบุอยู่ในมาตรฐานกำหนดตำแหน่งครับ บอกว่าตำแหน่งนี้มีลักษณะงานที่เกี่ยวกับการตรวจสอบการปฏิบัติงานของหน่วยงานต่างๆ ในด้าน การบริหารงบประมาณ บัญชีพัสดุนะครับ ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของการทำสัญญาการจัดซื้อจัดจ้างนะครับจัดซื้อพัสดุการเบิกจ่าย การลงบัญชีการเก็บพัสดุ ครุภัณฑ์ต่างๆนะครับของหน่วยงานไม่ให้มีการเอาไปใช้แบบเรื่อยเปื่อยนะครับ อันนี้คือลักษณะของงาน นะครับ และที่สำคัญผมจะเล่าให้ฟังว่างานงานเนี้ยตรวจสอบภายในเนี่ยมันจะต้องมีลักษณะเกี่ยวกับเรื่องของหลักเกณฑ์การควบคุมภายในนะครับ การบริหารความเสี่ยงภายในหน่วยงาน ซึ่งหลักเกณฑ์หลายๆอันเนี่ยมันมาจากกระทรวงการคลังนะครับ เราก็ต้องเอาหลักเกณฑ์เหล่านั้นเนี่ยนะครับที่เขากำหนดมาเนี่ยเอามาปรับใช้กับหน่วยงานของเรา นะครับ อันนี้คืองานของนักตรวจสอบภายในจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของการอ่านแบบประเมินนะครับ จะต้องตีแบบประเมินให้ออกนะครับ หลักเกณฑ์การควบคุมภายใน การบริหารความเสี่ยงเขียนไว้แบบไหน เราจะต้องเอามาปรับใช้กับหน่วยงานของเรา อันนี้คือลักษณะงานคร่าวๆเลย มีคนบอกว่า เอ๊ะ ทำงานน่ากลัวไหม ไม่น่ากลัวครับนะ แต่ว่าคุณจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของพรบพัสดุพอสมควรนะครับ เอ๊ะ มีคนบอกว่า ผมจะบอกนะว่าตรวจสอบภายในเนี่ยเป็นตำแหน่งที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับ นักวิชาการบัญชี จัดเก็บรายได้ จัดซื้อจัดจ้าง พัสดุนะครับ อยู่ในกลุ่มงานเดียวกันนะ <laughs> นะครับ มันอยู่ในกลุ่มงานเดียวกันสามารถนะครับ ย้ายไปอยู่สายงานพวกพัสดุอะไรได้เลยนะครับ อายุงานนับต่อเนื่อง อันนี้คือลักษณะงานคร่าวๆนะครับ ใครอยากเห็นมากๆนะครับ อยากเห็นเต็มๆ สามารถดูได้ตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งนะครับของนักตรวจสอบภายใน อันนี้ผมเอามาให้ดูว่าวุฒิที่คนจะสอบตรวจสอบภายในเนี่ยจะต้องจบอะไรมาถึงจะสามารถสอบตำแหน่งนี้ได้อ่ะเราไปดูครับ เราไปดูนะ วุฒินะครับ ถ้าปกติแล้วเนี่ยเขาจะรับปอตรีแหละนะครับ รับปอตรี โอเค คนที่จบปอตรีทางไหนอ่ะ วิทางสาขาหรือนะครับ วิชาหรือทางบัญชีครับ สอบได้นะครับ วิธีการตรวจสอบวุฒิการศึกษาผมเคยลงคลิปให้แล้วนะนะครับ จะสอบได้สอบไม่ได้ คุณต้องตรวจสอบวุฒิของคุณก่อนนะครับ พาณิชยศาสตร์ การจัดการ การจัดการการคลัง บริหารธุรกิจเนี่ยส่วนมากคนที่จบบริหารธุรกิจมาเนี่ย สอบตำแหน่งนี้ได้หมดเลยนะครับ เศรษฐศาสตร์นะครับ หลักๆประมาณนี้นะ ก็จะค่อนข้างที่จะฟิกนะครับ นิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ รปส มาลงสอบแข่งไม่ได้ สบายใจได้นะครับ ไม่ เอ่อ อย่างน้อยก็คู่แข่งที่จะมาลงสอบเนี่ย นิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ รปส เนี่ย คนเรียนจบสามเอกเนี่ยเยอะ แต่ที่เนี่ยก็จะจำกัดวุฒินะครับ มาสอบตำแหน่งนี้ไม่ได้ โอเคนะ เดี๋ยวเรื่องของ เอ่อ การตรวจสอบวุฒิผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ใน description โอเค ต่อมาเรามาดูว่าอ่านหนังสืออ่านอะไรบ้างอาจารย์ อันนี้เป็นข้อมูลเก่านะ เอามาเทียบเคียงได้ หลักสูตรเก่าเอามาเทียบเคียงได้นะครับ ไปดูครับ อ่านอะไรบ้าง อันนี้เป็นภาคขอไข่นะทุกคน เป็นภาคขอไข่ เดี๋ยวภาคกอไก่ผมลงคลิปไว้ให้แล้วอยู่ใต้ description เหมือนกันนะครับ กดดู เพราะว่าภาคกอไก่ทุกตำแหน่งอ่านสอบเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้เป็นภาคขอไข่ครับ จะต้องอ่านอะไรบ้าง หนึ่งครับ พรบจัดซื้อจัดจ้างครับ ต้องอ่าน เห็นไหม อย่างที่ผมบอกว่าคุณต้องมีความรู้เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ต่อมาพรบเกี่ยวกับความผิดการเสนอราคาต่อหน่วยงานภาครัฐนะครับ ที่เขาชอบเรียกว่าพรบหัวประมูลนะฮะ ตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็ต้องอ่านเหมือนกัน โอเคนะ ต่อมาครับ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ ก็ต้องอ่านเหมือนกันนะครับ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยครับว่าด้วยการรับเงินครับ เบิกจ่ายเงิน การฝาก การเก็บ การรักเก็บรักษา แล้วก็การตรวจเงินนะครับ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อันนี้คือระเบียบเก่านะ ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันไปถึงฉบับไหนแล้ว ก็ไปดูต่อได้ แต่อันนี้คือข้อมูลเก่าเอามาให้ดูก่อนเผื่อคนจะเตรียมตัวไว้เนิ่นๆนะครับ อ่ะ อันที่ห้านี่เยอะเหมือนกันนะตัวนี้ หลักเกณฑ์กระทรวงการคลังว่าด้วยมาตรฐานและหลักเกณฑ์การปฏิบัติงานตรวจสอบภายในสำหรับหน่วยงานของรัฐปี หกหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องตรวจสอบภายในโดยเฉพาะเลยนะครับ ตัวนี้ปี หกหนึ่ง อืม คนจะสอบตรวจสอบภายในจะต้องอ่าน ข้อที่หกครับ ความรู้เกี่ยวกับการควบคุมภายใน การตรวจสอบการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการบริหารงบประมาณ การเงินพัสดุทรัพย์สินต่างๆของส่วนราชการ ก็อย่างที่บอกครับ ตรวจสอบภายในเขามีหน้าที่ในการตรวจสอบการปฏิบัติงานเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารงบประมาณ การเงินพัสดุทรัพย์สินต่างๆนะครับ ไม่ให้มีการเอาสมมตินะ เรื่องของเอารถราชการใช่ไหม ไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวอย่างเงี้ยนะครับ ต้องมีการตรวจสอบเลขไมล์รถเท่าไหร่วิ่งไปไหนอะไรยังไงบ้าง ลงสมุดไว้เท่าไหร่นะครับ มีการจะเอารถหลวงไปใช้มีการขออนุญาตแบบสาม มีผู้บังคับบัญชาอนุมัติไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะต้องมีการตรวจสอบนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องของนักวิชาการตรวจสอบภายใน ใครมีอะไรเพิ่มเติม อยากได้ตำแหน่งไหน คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวผมทำให้นะครับผม โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะ เดี๋ยวมีอะไรคอมเมนต์ไว้นะครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ